สำหรับคนที่พอมีทักษะอยู่บ้างนะคะ อยากจะฝึกฝน ด้วยท่าที่มี ความ ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ อาจารย์เกื้อมีท่ามาแนะนำนะคะ อาจารย์เกื้อคะ ท่าที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่พอจะมีทักษะอยู่บ้างแล้วอยากฝึกฝนให้ได้มากขึ้นเนี่ยอาจารย์
ค่ะ เป็นการท้าทายตัวเองเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ มีท่าแนะนำไหมคะ
ก็ แนะนำเท่าที่อาจารย์จะทำได้ด้วยเนาะ
โอเคค่ะ
<laughs> ก็คิดว่าจะเป็นท่ายืนด้วยไหล่แล้วก็ต่อด้วยท่าคันไถแล้วก็ท่าปลา
ท่ายืนด้วยไหล่
ที่จะเป็นท่าแก้นะคะค่ะ
ท่ายืนด้วยไหล่ท่าคันไถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ท่าปลา
ท่าปลา ซึ่งท่าปลานั้นเป็นท่า
ท่าแก้
แก้ค่ะ
ค่ะของท่าคันไถ
โอเคค่ะ
ค่ะ เวลาเราทำคือเวลาเราทำท่ายืนด้วยไหล่แล้วเนี่ย ก็อยากจะให้ต่อเนื่องไปเลยไปเป็นท่าคันไถแล้ว ก็มาแก้ด้วยท่าปลานะคะเพราะฉะนั้นท่านี้เลยทำแล้วก็คือทำทีเดียว3ท่าไปเลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์โบจะลองก่อนไหมคะวันนี้
ค่ะ
หรือ ลองดูไปพร้อมๆนักศึกษา
ลองดูอาจารย์เกื้อก่อนสักรอบหนึ่งลองดูว่า
ค่ะ
ได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอให้รบกวนอาจารย์เกื้อแสดงให้ดูก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ก็ท่านี้ก็จะเป็นท่านอนนะคะ จังหวะของท่ายืนด้วยไหล่นะคะก็คือเป็นจังหวะที่เรายกเท้าขึ้นในจังหวะของการ หายใจเข้านะคะ อันนี้คือยืนด้วยไหล่นะคะ แล้วก็ที่บอกว่าต่อด้วยคันไถก็คือเป็นการ พับเท้าลงนะคะไว้เหนือศีรษะ นี่ก็เป็นท่าคันไถ ซึ่ง ในแต่ละท่าให้พวกเรานักศึกษาต้องค้างท่าไว้แล้วก็ตามลมหายใจที่เราจะ ทำได้นะคะ แล้วก็ลดเท้าลง แล้วต่อด้วยท่าปลาโดยการที่เอาฝ่ามือนะคะ เอาฝ่ามือ ไว้ใต้ สะโพกนะคะแล้วก็ เอาข้อศอกยันตัว ยกขึ้น แล้วเอาศีรษะปักลง อันนี้จะเป็นการแก้ท่าคันไถ นะคะ ก็ สามท่านะคะที่ทำต่อเนื่องร่วมกันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขาทำสามท่านี้เนี่ยนะคะเขาก็อาจจะบางทีบางคนก็อาจจะทำช่วงท้ายของการโยคะแล้วก็จะต่อด้วยท่าพักที่เรียกว่าท่าศพไปเลยนะคะแต่เดี๋ยวลองดูว่าอาจารย์โบ
คะ
จะฝึกสามท่านี้หรือว่าไว้ก่อน
คิดว่าโบต้องฝึกเพิ่มนะคะ <laughs> เพราะว่าดูแล้วบางท่านี่ดูท่าทางค่อนข้างยากใช่ไหม่คะเหมาะสำหรับคนที่มีทักษะอยู่แล้วโอ่เคค่ะ
ใช ค่ะ ใช ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือโยคะเรา อย่าฝืนนะคะที่เรายังไม่มั่นใจเพราะว่าพอเราบาดเจ็บแล้วทำให้เรา
อ่า
ไม่อาจจะไปต่อได้แล้วการพัฒนามันก็จะหยุดชะงักลงนะ
เรื่องนี้ก็สำคัญนะคะนักศึกษาที่เพิ่งจะมาฝึกแบบอาจารย์เนี่ยเวลาเรารู้สึกว่าเราอยากทำท่าที่มันยากขึ้นนะถ้าเรายังไม่มั่นใจเรายังไม่มีทักษะเราไม่ควรฝึกทำด้วยตัวเองคนเดียวเราต้องมีครู
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช
นะคะต้องไปเรียนกับครูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเพิ่มระดับความยากขึ้นไปนะคะอันนี้ก็เพราะว่ากังวลเดี๋ยวฝึกเองที่บ้านเนี่ยถ้าเราไม่มีทักษะที่ถูกต้องเนาะก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะก่ออันตรายให้กับร่างกายของเราได้อันนี้อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะคะ
่ เห็นด้วยกับอาจารย์โบมากเลยเรื่องนี้สำคัญนะคะเรื่องนี้สำคัญนักศึกษาที่เราจะต้องมีทักษะที่ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะเรามีทักษะที่ถูกต้องแล้วมันจะนำไปสู่การทำท่าในแต่ละท่าเนี่ยอย่างถูกต้องเพราะเราทำท่าถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเกิดผลประโยชน์ต่อร่างกายที่อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่ นักศึกษาที่จะต้องระมัดระวังนะคะเราท้าทายตัวเองตามศักยภาพที่เราเป็นนะคะค่ะ